ไปดีสารผู้ชมลุงยุ้มพาไปผอพผ่านผู้ชมมาหล่ออ้อมหอบแข้งนนเสานาเคตน้องเนาะซีรีวิวเบึงเส้นทางาตัวเมืองนะครไกรซ้อนพรมบิหารเนาะสารผู้ชมไปติดตามอับสมได้เลย มาเราฟอร์ดขนมาเบิร <laughs> <Bird> ์ล <laughs> ิปจได้เปิรคลิปแล้วประจวบนีเอามาตลาดยังทำอยู่เลยตลาดสองเรนหรือสองเรนตลาดลาดสวงไซตลาดลาดสวงไซแล้วสิไปสาต่อไปอันตลาดดาวเงือง นี่บอันดรอบไปเวลาเวลาให้แม่เจะาะรูโัพบัวขับสายขอย็น,นยันได้สักตอนนี้นะบิาาานาพาไปพาเลาะกำลังพาลูกพาเมียเลาะไปเสร็จได้นี่ปะเสร็จอ่าโมื่อห้องเยนทงเยอะเก่าจัคซิเมีนเสร็จยังยังบัวเห็นตรงขั้จาเขียนอันนี้เป็นบรรยากาศยามแรงของเงินเมืองเมืองคอนเกรสน ดอกไฟกับหงอย่างเนาะเมนตอนนี้ไปสื่อเลยตอนนี้หกโมงปลายแล้วเพิ่กนกระเดิ่มเปิดดอกไฟแล้วจะบวชายหูกอบเงินผักลาเวยนไหมของอภัยใเสร็จห้องงานงน้ำดื่มอันนี้เป็นห้องงานน้ำดื่มบาลูมาคำมเนาะลุองอยู่ยนี่มีผ้าเหล่าขนาดไเหล่าเบิ้งให้ทานผุกส้มด้วยเบิ้งว่า รีวิวนครไก่สอนปกติกับพาเมียเหลอกผู้มือปกติกับพาเมียเหลอกผู้มือผู้สาวล้อผู้แมนพาเมียผู้สาวว่าผู้สาวตะกี้ผู้สาวตอนปีพันเข่าห้อย97ยังพอทันได้แต่งงานกันก็เลยผู้สาวเตะหัวก็เลยผู้สาวผู้สาวเตะจุดน้าผู้สาวเตะ เสาเก่าสาแต่โดนบังอันนี้เป็นเมียแล้วสาเก่าอันนี้เฮาโง่เข่าเสร็จรัวเหม็นบ่ปลาเหม็นแล้วถนนอันนี้เขาเอินถนนเขาสารถนนเขาสารถนนประยัติวันนี้เฮาสิไปซื้อเข่ากันพัดหิญาก็ได้ซื้อเข่าขาหมูเพราะเราวอกเข่าพัดหมูก็มีแต่บอกเขาข่าพัดทะเลแล้ว ออนนจอดทางไหนได้ป๋อตรงหมู่ไหนจอดได้ไปใช่ไหมตรงหมู่เอ้ยเบี่ยงเลยตรงนี้อันนี้เขาเอิ้นว่าถนนข้าวสาปรปีนี้เขาจุดเอิ้นว่าถนนข้าวสารป่ะรถสวนไปสวนมาหลายเนี<ร>่ย<ด>ันหลุเขาก็เลยเอื้อนมันสินนสนมันมันถนนข้าวสารมันบนตามะากิน บนสื่อบอนขาย,ย,ายสุดเส้นทางบบเมนวารุทเที่ยวไร้เส้นได้การุดเที่ยวไร้คือกันแต่ว่าเส้นนี่นมันเป็นเส้นบนทรรมมาหากินทำเลข,ของคนสู่สีวิตะระหว่างสองขอกทางบบมีบบมีอนันฮะอฮาะาอ่บอมีอันเฮื่อนได้ที่บคขายเครื่องเนาะบคขายเครื่องนุ่งกับคลายเครื่องกินคลายเครื่องใส่สอยเพิ่นจึงเอิ่นวัาถนนเขาสาร ผู้ได้อยากซื้ออยากแลกอยาก,ก,กได้นังเลยมาเสร็จน,นี่มันมีเครื่องย่อยมีเครื่องอันกินค้องไส่ของซอยมีขายตลอดทั้งวันแต่เศร้าหอดคำผลจึงเอิ้นวัฒนนขเขาสารอันนี้กับพุทธแพนดานะ้าอันนั้เส็นซื้อเส็นขายแต่ละเงื่อนนี่เงื่อนหนาทางนี่เงื่อนลังได้ก็มีอ่านขายเครื่อง สีลงไปเบิ่งอันลุงยุ้ยสั่งเข่าพัดให้แม่เนาะนั่ไปเบิ่งเลยเป็นสีสั่งเลยตอนนี้ลุงยุ้ยไปซื้อให้กำลังซื้อเข่าซื้อเข่าไอคนหลังตาโก้เหรอไปนำลุงยุ้ยพาไปพาหล่อลุงยุ้ยพาไปพาหล่อใจเขาพัดขึ้นมาให้แม่เลยเนาะให้แม่หยาใช่เนาะ ยเยวไ่ด้อประมาณแปน,นาทีหัน,นหัน,หนแบ่เยอะบ้างไหมหันหน่อยเขาคามูหันนี่แซ่บสื่อเสียงโดงดังในสวรรค์ในนครแกซ๊ซซร์มาเวกินเดอทานผู้ชมเอซีทุกคนลดเป็นสายหานกาแฟเวยหันพวกกาแฟเลยเหมืนว่าลดลลยเนอส้นดี ันเป็นเส้นรวมเส้นเขาสารค่อยคำลงแรงแล้ว กงกินบวชอึดเนักเศินี้นะพอเปิดตาลดเลยคันไพรมาเที่ยวสวรรค์เขตมาเที่ยวนครไกรซอนยังกว่าท่านในหูจักฝนสีหากินข้าวกินน้ำเป็นมาถนูเศษนี้มีอาหานให้เลือกกินบวชอึดานอาหารานอาหารกว่ามันสุดอาหานอาหารให้เลือกกินบวชอึดเลือกครับประธานว่าภาษาป้านเอาเลยเป็นบ้านเลย ตอนนีกระหันสินดาดดอกจำปาบอกจำปาหอมอ่ตัวนี้สูบดีกระหันสินดาสูบดีบอกลุงยุ้ยหาไปเบิร์ตเะไได้เผื่อเพื่นสิบางเถื่อกระพาผู้สาวหน่อยไปเห็นบะป๊าผู้สาวหน่อยตะกี้เดี๋ยนี้เป็นผู้สาวใหญ่ผู้สาวเท้าเลยมีหันนี่แต่ว่ามันแหลงออกมา ออบึงบรรยากาศในตัวเมือง,นะองเ,อเานาะพี่น้องธนาคารลาวฝรั่งเองจะปวดใจไงพิ่นเบิ่งในธนาคารลาวฝรั่งก็ใหญ่โอนเงินโดนธนาคารลาวฝรั่งมีห้านค่ะอันนี้จะเป็นห้านน้ำเปิดใหม่ห้านบางคี มีน้ำซาน้ำซาไข่มุกหลายรสชาติเรรวีเหมือนกันราคากะหย่อมเงาเนาะพอกินตอนนี้ลุงยน้ยเผื่อผ้าเมียเผื่อไปเวียกเลยตังไปเวียกเลยลลเลยตังหลาะนำเผื่อเอาใจเมียพิเศษพิเศษขู่มือ,อ,อพี่น้องเลยลุงยุ้น่นะเผื่อเอาใจเมียเผื่อพิเศษขู่มือขันมือได้ผิดใจเมียเลยลูกสวย ต้องเป็นต้องมีเมียเป็นที่หนึ่งได้ดีไหมต้องเข้าใจเพผันแล้วมีเมียผู้ดเดียวลูกเพผันมีหลายคนเด็ดสัง <laughs> เคยมีเมียจะเกลียดกันเลยเอา้จขังแรกมาปะเลยเคยมีเมียจะกลียดกันเยเอาใจเลเอาใเมียมอ่ากูส้มเอ้ยนั่นานายนะกูได้กูเคยมีเมีย นี่แหละเอาใจกันพาเลาะตามหองตามหูได้บ้านเนาะพมียหลอะเบื่อว่าพ่อไอ้มีชีวิตชีวาพอมีหักเมียแพงเนาะก็หักกระแพงอลีได้หน่องเลยห้องน้อยๆก็หลอกนะพอดิ้งได้เห็นทุกมุมซีวิตสาวนครนแกซอนนะหอมเลยน้อยกับพาเมียหลอก ไปด้วยเลยตอนนี้เนาะลุงหยิบมาหักลูกรายสองายอยู่เดินสวรรค์เซ็นเตอร์เดินไปบ้านสวรรค์เซ็นเตอร์เอ้าจังทีเลยจดสรุปมาส่งเข่าให้ยาแล้วของกินให้ ใส่ข้าวผัดหั่นหยาเราเองสิกินเราปอี่ยจะสิกินอยู่นอกหรือกินอยู่ในกินอยู่ในหรู่เป็นหยากินอยู่นอกนั่งมาจังหวะไปเอ้ยสิบเจ็ดขั้นี่ข่าพัดเอาเครื่องหนึ่งก่อนตาแซ่บอะาลิเอาเครื่องหนึ่งก่อนมันสิกินหมดมันก็เป็นตาแซ่บอยู่บข่าพัดหมูแดงแซ่บ Một mất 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 kinh mất mất kinh mất là mất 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 Xài mất xài mất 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 เดินใส่บ่นี่เดินใส่บ่นี่มชื่อบมัดพักีกป้านี่ใส่บะ่เอใส่ปะใส yeah. ่ครับเอบยกับหาแทบอยู่ย่ะเือใส่เจว่าเข่าพัดกับเื้อเข่าพัดมาหายใช่นันจิตแบบไป่ิวมานน่ละ อย่างกับร้านกินเขา่ารำกันแม่ใบไฉ มันมีแห้งหรือว่ากินเขาอีกสองคำแซ่บอยู่บ่ราะอะเขาท้องเจ้าว่าข้าพัดเอาขขาพัดอันนี้แหละเขาอือเขาพัดแ่บอยู่ มันมีเข่าขาหมูนี่เข่าพัดทะเลนี่เข่าลาดนาสิบเจ็ดพันกีบท่านผู้ชมห้าสิบบาทคันแ่นเงินไทยกัครับหนึ่งนะสิบเจ็ดพันกีบคะแนนเงินไทยก็บหาสิบบาท ทำพญ,ญาเขานะลกูกเขาในบ่ยไนี่ของเขาสิกรับเมื่อได้เนื้เอ,นอ,นอเมือเ <laughs> อเ่อกี้ซ้ำเดือ้ซ้ำหญ้าเหลือกกินเมื่อกี้มันซ้ำ มันหิวมันมือเพนบริได้กินเขามือเพนมันบริได้กินเขามันไปองเฮียนพวกนี้เขากินข้าวเศร้าแล้วครับายข้าวน้อยไปนี่ไหวพระไหวเจ้าไปหาเงินหาคละ อาหน้าซื้องานพ่้าเมื่อนขึ้นหานพระหันเจ้าไหวพระอับสินตอนคำสาทุ่ิพุนก็ท่นข้าเข่าแล้วละครับก็เดยยายเอ้ยเออไปโชคดี สวัสดีฮะคลิปนี้สิ่นี้ท่านี้เนาะท่านผู้ชมเนาะอัดคลิปนะบายบายนะคลิปหน้าพบกันใหม่อยกาวขับรถสบายดีทุกท่านอวยพรใเนาะเอฟซีมีสุขภาพแข็งแรงอัญยวันโนสุขังพลังมันยืนมันยืนทุกคนทุกคนซาตัวอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งก่อนให้้มยา